ลูกฟุตบอลลูกนี้นะครับทำมาออกมาเพื่อการรำลึกถึงอดีตนะครับรวมถึงการเฉลิมฉลองแถมยังเป็นลูกบอลสั่งลาด้วยครับ ลูกนี้คือ Nike Flight Ball ปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ครับ เรื่องราวของ Nike Flight Ball ตัวนี้นะครับทำขึ้นมาเพื่อครบรอบ ยี่สิบห้า ปีครับของทาง Nike ที่มีต่อ Premier League นะครับจุดเริ่มต้นเลยนะครับ ย้อนไปเมื่อฤดูกาลเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง นะครับก็คือ Nike เนี่ยเข้ามาเป็นผู้ผลิตลูกฟุตบอลอย่างเป็นทางการให้กับทาง Premier League นะครับลูกฟุตบอลลูกแรกเนี่ยก็คือ Nike Geo Merlin นะครับซึ่งในเวลานั้นเนี่ยเป็นลูกบอลที่ถือว่าทันสมัยที่สุดละในช่วงนั้นนะครับทั้งดีไซน์ทั้งเทคโนโลยี ส่วนเรื่องดีไซน์นะครับลูกบอลลูกนี้ได้ดีไซน์มาจาก Total เก้าสิบ Aero เมื่อปี สองพันหก จุดเด่นชัดๆเลยก็คือเจ้าวงแหวนแบบนี้นะครับ สไตล์การออกแบบแบบนี้เป็นการออกแบบของลูกฟุตบอล Total เก้าสิบ ของ Nike สำหรับเทคโนโลยีของลูกบอลลูกนี้นะครับ ตัวท็อปทั่วไปเลยครับ ก็จะมี Aero Scrub แล้วก็เทคโนโลยี เอ ซี ซี นะครับ ส่วนความพิเศษของลูกนี้น่าจะเป็นลูกสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ที่ทาง Nike เนี่ยจะผลิตลูกฟุตบอลให้กับทาง Premier League นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสะสมรวมถึงเตะดีด้วยนะครับ ใครสนใจก็เอามาไว้เตะได้ครับ